เมื่อเราเห็น ขบวนการในการแบ่งพื้นที่ยึดครองเมืองล่าเสี้ยว สิ่งที่พบ ก็คือวันนี้ จีนได้เข้ามาครอบครองพื้นที่รัฐฉานเหนือโดยพฤตินัยแล้ว ผมจะเอาเรื่องรัฐฉานแห่เข้าไทย มาพูดคุยกันเป็นเรื่องแรก สถานการณ์ในรัฐฉานเหนือ เมืองล่าเสี้ยว วันนี้ก็แบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนที่หนึ่งถูกควบคุมด้วยกองกำลังโกงก้างหรือพันธมิตร ประชาธิปไตย แห่งเมียนมาหรือ MADNN กองกำลังโกงก้างเข้ามายึด พื้นที่มากกว่า 60% ของเมืองล่าเสี้ยว และกองกำลังหนึ่งที่ เคลื่อนกำลังเข้ามายึดเมืองล่าเสี้ยวก็คือ กองกำลังสหรัฐว้า UWA ทั้ง MNDAA DNN เนี่ย กับ United ว้าเนี่ย เป็นกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจาก จีน โกงก้างและว้ายึดพื้นที่มากกว่า 80% ถึง 90% ของเมืองล่าเสี้ยว อีกส่วนหนึ่งเหลือไว้ประมาณ 10% เศษๆให้เป็นที่อยู่ของทหารมินอองไลน์ หรือ SAC เมื่อเราเห็น ขบวนการในการแบ่งพื้นที่ยึดครองเมืองล่าเสี้ยว สิ่งที่พบ ก็คือวันนี้ จีนได้เข้ามาครอบครองพื้นที่รัฐฉานเหนือโดยพฤตินัยแล้ว การที่จีนเข้ามาครอบครองรัฐฉานเหนือและเคลื่อนกำลังจากว้าเข้ามา ยึดครองพื้นที่เมืองล่าเสี้ยวร่วมกับโกงก้าง จึงทำให้คนที่มีเชื้อชาติชาติพันธุ์ไทยใหญ่ไม่อยู่ในเมืองล่าเสี้ยว การอพยพของไทยใหญ่ ที่เคลื่อนออกจากเมืองล่าเสี้ยว เป็นขบวนผู้อพยพที่มีจำนวนเป็นแสนคนนะครับ รถยนต์เกือบ 10,000 คันก็แห่ออกมาจากเมืองล่าเสี้ยว ในความหมายนี้คือเขาไม่ต้องการที่จะอยู่ในพื้นที่การปกครองของโกงก้าง และไม่ยอมอยู่ในพื้นที่การปกครองของว้า ซึ่ง อยู่ภายใต้การบงการของจีน เราต้อง ตรงไปตรงมาอย่างนี้เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับสถานการณ์ การเคลื่อน ของ ชาวไทยใหญ่ชาวรัฐฉานที่ไม่ได้เป็นชาติพันธุ์โกงก้าง ไม่ได้เป็นชาติพันธุ์ว้าและไม่ได้เป็นคนจีน ได้เคลื่อนออกมา เพื่อมุ่งหน้าสู่ชายแดนไทย เป้าหมายก็คือประเทศไทย คำถามที่เกิดขึ้น กับรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ สมุนรับใช้คนหนึ่งของบิ๊กแมวเนี่ยและ สำนักงาน สภาความมั่นคงแห่งชาติ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ ของสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย เรื่องนี้ จะเตรียมการรับมืออย่างไร มีผลกระทบแน่นอนครับ กลุ่มคนที่ไม่ใช่ชาติพันธุ์โกงก้างไม่ใช่ชาติพันธุ์ว้าและไม่ใช่คนจีน เกือบ90%นะครับ ที่ไม่ใช่โกงก้างที่ไม่ใช่ว้าที่ไม่ใช่คนจีนเนี่ยที่อาศัยอยู่ในเมืองล่าเสี้ยวเนี่ย ซึ่งมีทั้งคนเมียนมา มีทั้งคน ไทยใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่70-80% ก็เป็นไทยใหญ่นั่นแหละครับที่เคลื่อน ขบวนอพยพหนีออกจากเมืองล่าเสี้ยว เป้าหมายของไทยใหญ่ก็คือมาที่พื้นที่ ชายแดนซึ่งติดกันระหว่างแม่ฮ่องสอน กับ รัฐฉานและเชียงใหม่กับรัฐฉานบริเวณนั้นเขาเรียกว่ารัฐฉานใต้ ใต้เมืองตองจีซึ่งเป็นเมืองหลักของรัฐฉานเป็นเมืองหลวงของรัฐฉานนะครับ รัฐฉานมีเมืองหลวงของรัฐฉานก็คือตองยี ส่วนเมืองเอกของรัฐฉานเหนือก็คือล่าเสี้ยว เพื่ออธิบายให้ท่านทั้งหลายเข้าใจ คนไทยใหญ่ ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในรัฐฉาน อพยพออกจากล่าเสี้ยวมาตองจีจากตองจีก็จะเข้าแม่ฮ่องสอน และบางส่วนก็ไม่ไปเส้นทางตองจีมาอีกเส้นทางหนึ่งแต่สุดท้ายก็มุ่งหน้าสู่แม่ฮ่องสอนหรือ เชียงใหม่ ประมาณการว่าจะมีผู้คนที่ต้องการจะอพยพหนีข้ามฝั่ง ไม่อยู่ในรัฐฉานแต่หนีข้ามฝั่งเข้ามาประเทศไทยเนี่ย ตามการประเมินคร่าวๆไม่น้อยกว่า 50,000 คน สิ่งที่รัฐบาล ของนายเศรษฐาทวีสิน จะต้องเตรียมการรับมือก็คือผู้อพยพชาวไทยใหญ่จำนวนไม่น้อยกว่า 50,000 คนที่จะทะลักเข้าไทยในอีกไม่เกิน2 สัปดาห์ข้างหน้ารัฐบาลนายเศรษฐาจะเตรียมรับมือเรื่องนี้อย่างไร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ จะ ประสานงานกับ UNHCR จะประสานงานกับ นานาชาติและประสานงานกับรัฐบาลของ เนปิดอร์ในเรื่องนี้อย่างไร สภาความมั่นคงแห่งชาติจะจัดการเป็นตัวกลางประสานเรื่องนี้กับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงต่างประเทศ อย่างไร ท่านทั้งหลายครับ ไม่เกิน2 สัปดาห์มาแน่ไม่น้อยกว่า 50,000 ทำไมคนไทยใหญ่จึงออกจาก ล่าเสี้ยวแล้วหนีเข้ามาประเทศไทย เพราะวันนี้ คนไทยใหญ่ เขาได้รู้สึกว่าเขาได้สูญเสียพื้นที่ให้กับจีนไปเรียบร้อยแล้ว ในทางการเมืองระหว่างประเทศรัฐฉานจะกลายเป็นรัฐกันชน เป็นรัฐในการอารักขาของจีน ใช้เป็นรัฐกันชน ระหว่าง จีนกับมหาอำนาจตะวันตกที่นำโดยสหรัฐอเมริกา มหาอำนาจตะวันตก นำโดยสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปญี่ปุ่น ใช้ประเทศไทยเป็นฐานปฏิบัติการในการต่อต้านการขยายอิทธิพลของจีน มีสำนักงานส่วนหน้าที่สำคัญของสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นตั้งอยู่ ในจังหวัดเชียงใหม่ ท่านทั้งหลายครับเอาให้มันชัดเจนจะได้ไม่ต้อง อ้อมค้อมจะได้ไม่ต้องงงกัน จีนเขาต่อต้านนโยบาย การปิดล้อมจีนภายใต้ข้อตกลงอินโดแปซิฟิก ข้อตกลงอินโดแปซิฟิกมีประเทศที่เป็นผู้นำข้อตกลงนี้ก็คือสหรัฐอเมริกา ประเทศที่เข้าร่วมในภาคีข้อตกลงอินโดแปซิฟิกที่ลงนามกันและก็ลงนามกันที่กรุงเทพด้วย ประเทศที่หนึ่งที่เข้าร่วมก็คือญี่ปุ่น ประเทศที่สองก็คือเกาหลีใต้ ประเทศที่สามก็คือออสเตรเลีย ประเทศที่สี่ก็คือไทย ประเทศที่ห้าก็คือฟิลิปปินส์ และประเทศที่เป็นผู้สังเกตการแต่ไม่เข้าร่วมโดยตรงก็คืออินเดีย นั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียไทยฟิลิปปินส์และ อินเดีย ได้เข้าร่วมวางยุทธศาสตร์ในการปิดล้อมการขยายอิทธิพลของจีน ตามข้อตกลง อินโดแปซิฟิก ลงนามในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประธานาธิบดีโจไบเดนได้แถลงอย่างเป็นทางการว่ามีประเทศใดเข้าร่วม ภาคีตามข้อตกลง อินโดแปซิฟิกบ้าง ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ประกาศชื่อประเทศไทยหนึ่งในประเทศ ที่เข้าร่วมข้อตกลงนี้ ซึ่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ปฏิเสธเรื่องนี้ ไม่ปฏิเสธก็คือยอมรับนั่นแหละครับ ไปลงนามตอนไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่ใช่สนธิสัญญามันเป็นข้อตกลง รัฐบาล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนั้นเป็นคนเดียวกันก็ลงนามลงนามลงนาม ในข้อตกลงหนึ่งที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงนามกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ของ สหรัฐอเมริกา ลอยออสติน ใครบุกสหรัฐอเมริกา ก็คือบุกไทยใครบุกไทยก็คือบุกสหรัฐอเมริกาเนี่ยอธิบาย ง่ายๆใครเป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกาก็คือเป็นศัตรูกับไทยใครเป็นศัตรูกับไทยก็คือ เป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกา ในข้อตกลงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยพลเอกประยุทธ์ลงนามกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนในขณะนั้นก็คือ หากกองทัพไทยจะเคลื่อนกำลังไป ติดประชิดชายแดนของจีนจะต้องแจ้งให้ กองทัพจีนและกระทรวงกลาโหมของจีนทราบ ในทาง ตรงกันข้าม หากจีนจะเคลื่อนกองทัพเข้ามาประชิดชายแดนไทย ก็ต้องแจ้งให้กองทัพไทยแจ้งให้กระทรวงกลาโหมประเทศไทยทราบ นี่ตอนเซ็นกันไว้นะครับ ในวันนั้นเนี่ยยังไม่มีเหตุการณ์การลุกขึ้นสู้ ของกลุ่มโกงก้าง กลุ่มตะอางกลุ่มรัฐฉานเหนือกลุ่มรัฐฉานใต้ กองทัพมินออนไลน์ ยังควบคุมพื้นที่รัฐฉานเหนืออยู่ ในวันที่พลเอกประยุทธ์ลงนาม ข้อตกลง ระหว่างกระทรวงกลาโหมไทยกับกระทรวงกลาโหมของสาธารณรัฐ ประชาชนจีน ท่านไปอ่านได้เอกสารมีหมดมีการลงนามในวันนั้นเนี่ยทั้งญี่ปุ่นเราก็ลงนามอย่างนี้นะครับ ประเทศไทยสามารถขนอาวุธยุทโธปกรณ์ไปประเทศญี่ปุ่นได้ และในทางกลับกันญี่ปุ่นก็สามารถขนอาวุธยุทโธปกรณ์มาประเทศไทยได้เช่นเดียวกัน นี่ก็ลงนามกันไว้อย่างนี้อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ แต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ วันนี้จีนได้เข้ามามีอิทธิพลเหนือกองทัพ MNDAA MADNN นะครับประธานโทษออกชื่อ MADNN ของกงก้างพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งเมียนมา รัฐบาลจีนได้มีอำนาจเหนือระบบการปกครองยูไนเต็ดว้าก็คือ UWA และรัฐบาลจีนได้ครอบงำการตัดสินใจของกองกำลังทหารของมินออนไลน์ที่รัฐฉานเหนือ รัฐฉานโดยเฉพาะพื้นที่รัฐฉานเหนือตั้งแต่เลยเมืองตองจีเป็นต้นไป จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมืองการทหาร ของจีน บริเวณรัฐฉานใต้เมืองตองจีดอยไตแรงไล่ไปตั้งแต่นั้นจนถึงเมืองเชียงตุงเนี่ย เชียงตุงยังอยู่กึ่งกลางเมืองท่าขี้เหล็กจะอยู่ภายใต้อิทธิฤทธิอิทธิพลของ ไทยใหญ่และมีทหารว้าเข้ามาแทรกแซง ว้า อยู่เบื้องหน้ามีจีนอยู่เบื้องหลัง นี่คือความมั่นคงที่เราจะมองข้ามไม่ได้ ว้า อยู่ต่อหน้า ข้างหลังว้า คือจีน นี่คือความเป็นจริง นั่นหมายความว่าเรามีฐานที่ตั้งกำลังทหารของว้าตลอดแนวชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมา บริเวณรัฐฉานใต้เป็นระยะระยะ ตลอดแนวชายแดนครับ ตั้งแต่เชียงใหม่มาจนถึงเชียงรายจะมีฐานทหารว้าสลับกับฐานทหารของ รัฐฉานใต้สลับกับฐานของทหารมินออนไลน์ตามแนวชายแดนเป็นระยะระยะ คำถามก็คือ รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินกระทรวงต่างประเทศสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงกลาโหมและกองทัพไทยได้เตรียมการรับมือกับ ภัยคุกคามด้านความมั่นคง ในอนาคต ในเรื่องนี้อย่างไร ยังไม่มีแผนใดๆทั้งสิ้น วันนี้ เราเนี่ย ยังเลือกยืนอยู่ข้าง สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและสหภาพยุโรปนะครับ ในทางการเมืองเพราะเราเปิดพื้นที่ให้คนเหล่านี้ใช้ปฏิบัติการเนี่ยใช้ เชียงใหม่เป็นฐานหลัก แม่ฮ่องสอนฐานรองจังหวัดตราดแม่สอดเป็นฐานรอง ใช้กรุงเทพเป็นฐานหลัก กาญจนบุรี ราชบุรีระนองเป็นฐานรอง คนไทยต้องรู้สิครับว่าเราถูกใช้เป็นพื้นที่ในการ support การทำสงครามกลางเมืองในเมียนมา ไม่ต้องบอกนะครับว่าเรา support ให้ใคร ปากว่าตาขยิบกันตรงนี้ คือเรื่องราวที่รัฐบาลจะต้อง มีความเข้มงวด ต้องมีการวางแผนเพราะสงครามมันเข้ามาใกล้แนวชายแดนไทยเข้าทุกที มันเคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆครับ ที่ผมบอกไง ข้างหน้าคือว้า ข้างหลังว้าคือจีน เอาให้มันชัดเจนตอนนี้ว้านี่ได้ประชิดแนวชายแดนไทยแล้วสลับกันฐานที่ตั้งทหารว้า ขยับไปก็ฐานที่ตั้งฉานใต้ก็คือเจ้ายอดศึกขยับไปกับพม่าสลับกันอยู่อย่างนี้ตลอดมีว้ามีเจ้ายอดศึกมีออนไลน์มีว้ามีเจ้ายอดศึกมีออนไลน์ ตลอดแนวชายแดนเป็นอย่างนี้ครับ มาใกล้ ประชิดติดกันแล้วนี่ จะทำอย่างไร จะทำอย่างไรนี่คือเรื่องที่ฝากไว้ให้รัฐบาลนายเศรษฐาไม่รู้จะอยู่นานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้ยังเป็นรัฐบาลอยู่ ก็ต้องเตรียมการและรัฐบาลหน้าถ้าเศรษฐาหลุดไปก็ต้อง ดำเนินการกับเรื่องนี้อย่าปล่อยผ่านนี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองครับ เป็นเรื่องที่บิ๊กแมว ฟัด ลุงป้อม ตอนแรกเรา นึกว่าลุงป้อมจะฟัดบิ๊กแมวก่อนวันนี้ ชัดแล้วครับว่าบิ๊กแมว ฟัดลุงป้อมจมเขี้ยวแล้วตอนนี้ ข่าวที่ออกมาล่าสุด ตีคู่กันมาเลยสองข่าวนั่นคือปรับคณะรัฐมนตรี ถีบลุงป้อม และทีมงานประมาณสัก20กว่าเสียงนี่ออก จากการเป็นพรรค ร่วมรัฐบาล ถีบออกแน่ ที่ผมพูดไว้เมื่อวานเนี่ย บิ๊กแมวเป็นคนส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีปรับใหญ่ ไล่พลเอกประวิตรออกจากร่วมรัฐบาลในเดือนตุลาคม จะปรับใหญ่ ไม่ใช้คำว่าเคลียร์นะใช้คำว่าถีบลุงป้อมออกจากการร่วมรัฐบาล